คำเตือนโปรดฟังก่อนที่จะดู คลิปนี้เก็บไปด้วยคำหยาบคายแล้วก็คำรุนแรง นี่เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมมากกว่าพวกเลเวล1ขอบคุณที่รับฟังครับ สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับผมเช่นเดิมนะครับผมกับซีกายครับผมเชลสลับพูดคุยรีวิวจานที่เกี่ยวข้องกับสื่ออนิเมะหนังนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นอนิเมะนะครับผมกับคนที่ว่าคุยตรงครับวิจารณ์แบบตรงครับดีเคลียร์ขยะครับวันนี้คลิปพิเศษอีกแล้วนะครับผมที่จริงแล้ววันเนี้ยที่จริงแล้วไอ้ตัวคลิปเนี่ยจะเป็นคลิปที่แบบ ก็จริงๆช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะเป็นคลิปของการที่แบบว่าตัดจากไลฟ์แล้วก็ตัดทำเป็นคลิปอีกทีนึงใช่ไหมก็จะเห็นบ่อยๆในหลายๆวันที่ผ่านมาแต่ว่าในเดือน2เดือนที่ผ่านมาเราแทบไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้เลยนะครับเพราะเนื่องจากว่าเดี๋ยวเราก็เก็บไว้พูดใน แบบพูดในรายการเซมกายเพราะของผมก็ถ้าใครเพิ่งดูรายนี้ก็จะพูดว่ารายการเซมกายทอล์กเป็นรายการพูดคุยประจำพฤหัสนะถ้าคุณได้ตามช่องผมก็จะรู้ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับตามนั้นแหละก็ไหนๆก็ไหนนะผมเราจะพูดกันเลยนะครับเพราะวันนี้มีข่าวเร่งด่วนจริงแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะคือจะเก็บทำคลิปไว้ลงเสาร์อาทิตย์จันทร์ก็ได้แต่เนื่องจากว่าผมไม่ได้อยู่บ้านเลยทำให้แบบผมเลยต้องถ่ายวันนี้แล้วลงวันนี้เลยซึ่งเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากเพราะว่า ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับวันนี้ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ น่าสนใจแล้วก็น่าละอายใจ สำหรับคนในวงการอนิเมะที่ไม่น่าเชื่อว่าเราจะเห็นอย่างนี้อีกครั้งในปี 2024 นะครับซึ่งเป็นอะไรที่ มันก็นะ ผมอะไรพูดว่ามันเป็นอะไรที่แบบ มันไม่ควรมีอีกแล้วอะนะครับผมตามนั้นแหละแต่ว่าแบบไหนๆแล้วผมขอในความรู้สึกนะครับผมบ้างนะครับผมเพราะว่า อันนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าผมว่าอยากพูดจริงๆว่า ทำไมเขามีความคิดอะไรอย่างนี้ได้นะครับตามนั้นแหละโอเคก็มาคนน่าจะรู้กันนะครับว่าเรื่องอะไรเพราะรู้จักในปกคลิปนะก็คือเรื่องนี้ครับผม การดูเถื่อนคือการสนับสนุนอีกรูปแบบครับผมก็อันนี้ผมไปเห็นมาจากคนคนหนึ่งนะครับผมซึ่งอันนี้เขาแชร์จากกลุ่มของคนคนหนึ่งที่เป็นกลุ่มช่องอนิเมะช่องหนึ่งที่ผมกับช่องเขาผมกับช่องผมพูดอะไรกันว่าช่องปู่บอสแล้วกันนะคนคันผมกับปู่บอสเขาจะเคารพกันนะครับเคารพกันจริงๆนะคือแบบว่าผมก็ช่วยกันติดตามกันมาอะไรก็ตามนะครับผมก็ได้ไปเห็นว่าคนในแบบผู้ติดตามของปู่เขาได้มาแชร์อันนี้มาผมก็เพิ่งเห็นแล้วผมไม่ของแบบน้องๆผมในช่องเขาไม่ได้แชร์เรื่องนี้กันเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระกันแต่ว่าไหนคือไม่ได้เรื่องสาระหรอกแต่ว่าเขายังไม่เห็นกันมากกว่าผมเลยแบบไหนแล้วผมก็อยู่ในกลุ่มนี้ผมก็เลยแบบ เห็นว่ามันยังไงกันบ้างผมก็เลยนั่งมาส่องแล้วก็นั่งอ่านความคิดเห็นคือแบบโอ้ก็นะ ซึ่งอันเนี้ยผมก็ไอความเห็นของโพสเนี่ยผมก็เพิ่งไปรู้ข้อมูลว่ามันคือ โพสต์ของกลุ่มจากกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มอนิเมะที่ใหญ่มากประมาณ 300,000 400,000 คนซึ่ง ก็นะผมก็ไม่รู้กันว่ามันมีอะไรบ้างเพราะเนื่องจากว่าทุกวันนี้แบบผมไม่ได้ตามผมไม่ได้อยู่กลุ่มอนิเมะมาประมาณ5ปี6ปีกว่าแล้วครับเพราะเนื่องจากว่าผมมีความคิดของผมเองผมค่อนข้างไร้สาระแล้วกันผมเลยไม่ได้ตามข่าวสารอะไรไม่ตามว่าเขาด่าเรื่องอะไรบ้างแค่แบบก็อาจจะเห็นมันผ่านตรงที่แบบว่าเฟซไม่ได้นำกลุ่มนี้มาว่าเขามีความเห็นยังไงอะไรเงี้ยซึ่งผมแบบผมไม่ได้ตามอนิเมะแบบกลุ่มอนิเมะมาประมาณ 5-6 ปีแล้วครับนานมากแล้วนะครับผมก็เพิ่งมาเห็นตอนที่เขาแชร์กันมาเนี่ยแหละโอเค ก็มาพูดถึงความเห็นนี้กันนะความเห็นนี้คืออะไรบ้างนะครับผมก็คือประมาณนี้อ่ะ คุณเห็นพออันนี้บางคนอาจจะเห็นกันแล้วนะในช่วงที่ผมแบบแชร์ในแถบชุมชนนะเนาะ คนน่าจะเห็นกันแล้วแต่ว่าอ่ะเราจะพูดกันหน่อยแล้วกันนะก็คือนะครับคนคนนี้นะครับผมไม่รู้เขาเป็นใครเหมือนกันนะแต่ว่าดูจากลักษณะการโพสต์อ่ะผมก็เอาจริงคือมันก็มีเป็นเชิงปั่นนั่นแหละแล้วผมก็ไม่อยากไปเพิ่มชื่อเสียงเขาอ่ะเพราะเนื่องจากว่าอันนี้ผมก็เลยปิดเขาข้อความของเขาเพราะเนื่องจากว่าผมไม่อยากเพิ่มชื่อเสียงเขาแต่คุณน่าจะเห็นน่าจะรู้แล้วว่าเป็นใครอะเนาะตอนนั้นนะครับผมไม่อยากเพิ่มชื่อเสียงเขาเท่าไหร่เพราะเนื่องจากว่า ความคิดอย่างนี้ผมไม่อยากพูดถึงเขาเท่าไหร่นะแต่ว่าอ่ะไหนๆแล้วผมก็จะมาพูดกันหน่อยนะครับผมโอเคมา คนคนนี้นะครับผมเขาได้พูดว่าเอาจริงการดูเถื่อนมันไม่ผิดเลยนะเว้ย แถมแม่งยังคือการคือสนับสนุนอนิเมะหรือแบบหนึ่งด้วยซ้ำนะถ้ามึงรอความคิดที่ไม่รู้ว่าบะมีเปล่าของมึงคิดแล้วนะการดูเถื่อนของเขาอยากดูแต่ไม่มีตังค์ แม่งสมัครถูกลิขสิทธิ์ไม่ได้เขาเลยต้องมาดูเถื่อนซึ่งเถื่อนแม่งก็ต้องดูมาจากที่ที่ถูกลิขสิทธิ์อยู่แล้วแล้วไอ้คนดูมันก็ต้องดูถูกลิขสิทธิ์มาก่อนแล้วถึงดูมาการที่มึงไปดูเถื่อนเท่ากับว่ากระสุนของที่ดูแท้มาก่อนแล้วดีกว่าพวกไปดูสองศูนย์อะไรเลยหัดคิดบ้างดีวะ ก็ ถ้าคุณดูจากโพสอะไรต่างคุณน่าจะคิดว่า เเขาปั่นเปล่าวะอะไรก็ตามนะแต่จริงๆแล้วครับผมอันนี้ผมพูดในความคิดผมตรงๆเลยนะ คือ คุณได้ตามวงการในเว็บมาตลอดคุณจะรู้ว่า ทุกวันเนี้ยมันมีคนเลเวลหนึ่งเกิดขึ้นมาเรื่อยๆแล้วมันจะมีมากขึ้นเยอะด้วยซ้ำพวกเลเวลหนึ่งคืออะไรพวกเลเวลหนึ่งในความคิดผมคือความคิดเห็นบงแล้วฟังคำวิจารณ์ไม่ได้ด่าไม่ได้ด่าไม่ได้ก็ด่าไม่ได้คือแบบว่าด่าไม่ได้กูชอบไม่ได้เหยียดเขาเหยียดคนอื่น ด่าคนอื่นวิจารณ์ตัวเองไม่ได้คำพูดเลื้อนๆอะไรแบบเนี้ยคืออย่างเงี้ยครับพูดเลยว่าหนึ่งคำพูดเลื้อนๆคำพูดแบบว่าไม่คิดไต่ตองให้ดีก่อนอนิเมะจะสื่ออย่างนี้คุณก็คิดไปอีกทางหนึ่งคือคุณคิดแบบบ้งๆอะไรกันมาทั้งที่ว่าเสน่ห์ทั้งที่ว่าแบบไอ้ซีรีส์นี้มันสื่อไปทางนี้จริงแต่พยายามคิดตรงๆไม่สามารถวิจารณ์ได้อะไรก็ตามคือแบบว่าหรือพวกแบบบางทีก็พวกแบบเด็กน้อยไอ้จริงๆเด็กน้อยก็มีพวกเลเวล2เลเวล3ที่ดีก็มีนะแต่พวกเลเวล1แบบพวกแบบเด็กน้อยที่บอกว่าคนนี้ด่าแบบไม่ชอบการประชุมไม่จริงก็ไม่ต้องดูเองนี่ไม่ต้องดูหรอกอะไรเนี่ยแน่จริงก็ไม่ทำเองดีคือแบบประมาณเนี้ยมีบ่อยนะครับซึ่งถ้าหลักการเนี่ยเอาตรงคือคนอาจจะคิดแบบถ้าคุณไม่ได้ตามจริงๆจังๆคุณจะบอกว่ามันอาจจะปั่นก็ได้แต่จริงๆแล้วนะครับอันนี้เราพูดกันตรงเลยว่ามันมีคนมีความคิดอย่างนี้จริง อันนี้ส่วนตัวเลย โอ้ยเสียงแหบเลยมันมีคนคิดอย่างนี้กันจริงๆเว้ย คุณจะมองว่าเป็นการปั่นนะแต่มันมีคนคิดอย่างนี้จริง จริงๆด้วยซ้ำผมเห็นมาหลายปีแล้วครับ ก็เห็นเยอะสุดน่าจะเป็นช่วงที่บอกว่าไอ้นั่นน่ะขอบคุณเว็บเถื่อนน่ะซึ่งเป็นอะไรที่น่าเกลียดมากอันนั้นคือสิ่งที่น่าเกลียดที่สุดของวงการนี้ไม่เลยว่า มึงขอบคุณหาพ่อมึงกันนะไงตอนนั้นจริงๆมันคือแบบมันเป็นอะไรที่น่าเกลียดแบบน่าเกลียดที่สุดแล้วอะตอนนั้นอะผมไม่คิดว่าจะมีอันนี้อีกแล้วอะตอนแรกนะแต่พออย่างนี้เห็นมาปุ๊บคือแบบว่าโอ้โห โอ้ my god โอเค ผมไม่อยากเสียเวลานะ ผมจะพูดประมาณไม่ถึง15นาทีแล้วผมจะจบแล้ว ผมไม่อยากเสียเวลากับคนแบบนี้ครับ ผมไม่รู้แล้วว่าคุณปั่นแค่ไหน แต่ว่า วงการนี้ไม่จะมีคนอย่างเงี้ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็อยู่ในกลุ่มอนิเมะดังๆเลยนะ เฮ้ย ไอ้ลูกเพจอะไอ้คน300,000กว่าคนอะมึงดูคนแบบ มึงเอาคนแบบนี้เข้าไปก็เละเทะครับผม ก็อ่ะไอ้กลุ่มนั้นเป็นกลุ่มที่เละเทะอยู่แล้วได้พูดแบบโพสแบบเบียวๆโพสแบบโง่ๆอะไรก็ตาม ดีนะคือพูดตรงนะช่องผมในช่องที่เล็กอยู่ยังเจอคนแบบนี้น้อยมากนะคือแบบ แต่ผมก็เจอบ่อยผมก็เจอบ่อยพูดตรงนะครับ แล้วผมก็ไม่ค่อยเห็นอะไรอย่างนี้นอกจากคนเขาแชร์มานะแต่ก็อ่ะ ผมพูดอะไรให้ฟังนะครับว่า คนมีความคิดอย่างเงี้ยเท่ากับโง่มาก อันนี้ผมพูดเลยนะ สิ่งหนึ่งอ่ะที่ผมเคยคนจะบอกคนดูเถื่อนนะผมพูดตรงหัวเคยดูเถื่อนแต่ตอนนี้ไม่ท็อปไม่ละมีน้องๆหลายคนที่ตามผมก็ดูเถื่อนดูใต้ดินเหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่ผมอาจจะพูดกับไอ้เรื่องนี้ให้ฟังคือ ถ้าคุณดูเถื่อนอะเงียบๆแบบรูดซิปปากไปเลย ไม่ต้องมาโพสเฟซไม่ต้องโพสทวิตดูภูมิใจว่ากูดูเรื่องนี้จากเว็บเถื่อนเว้ย หรือแบบดู spoil แบบกูดูเรื่องนี้จากการดู spoil เว้ยอะไรตามเงียบๆเงียบ shut up เงียบๆเสมอ เพราะว่าพูดตรงนะครับผม ในทุกวันนี้วงการลิขสิทธิ์เข้าถึงง่ายมาก และบางที่ดูฟรี100-200เรื่อง ถ้าคุณยังโพสอย่างนี้อยู่แสดงว่าความคิดคุณล้าหลังมากเว้ยเดี๋ยวแม่งก็จะมีตรรกะควายๆบอกว่า เราไม่ดูเว็บแท้เพราะว่าเราไม่ดูแท้เพราะสนับสนุนนายทุนปัญญาอ่อน ปัญญาอ่อนคุณรู้ไหมถ้าไม่มีนายทุนอ่ะอนิเมะมันก็ไม่เกิดมาเรื่อยๆหรอก เว็บสตรีมมิ่งก็ไม่มีหรอกมึงก็กลับไปอยู่ยุคหลุมดำมึงอ่ะ นั้นในผมพูดเลยนะคอมเมนต์แบบเนี้ยแสดงว่าคุณยังไม่ผ่านยุคหลุมดำใช่ไหมยุคหลุมดำเป็นยุคที่ส้นตีนมากของวงการอนิเมะครับผมคุณรู้ไหมว่ายุคหลุมดำคือยุคอะไรอ่ะถ้าคุณเคยเกิดทันแสดงว่าคุณรู้กันนะ คือยุคที่แบบว่าวงการอนิเมะมันโดนปิดกั้นทุกอย่างอ่ะเกือบทุกอย่างเพราะว่ามีสื่อโจมตี นั่นแหละครับ คุณอยากเจออย่างนั้นอีกรอบกันใช่ไหมแล้วคุณอยากแบบเข้าสู่วงการเก่าใช่ไหมสมัยเก่าที่บอกว่าคนแม่งดูเถื่อนหมดเลยต้องไปซื้อแผ่นดูแท้คือต้องซื้อแผ่นดูหรือดูในทีวีเท่านั้นแหละ คุณอยากกลับไปอย่างนั้นใช่ไหม อันนี้ผมพูดเลยนะว่าปั่นแต่ว่าคุณพูดอย่างนี้ปุ๊บผมรู้เลยว่าเซลล์สมองของคุณน่าจะอายุยังไม่ถึง18ปีเว้ย ผมไม่รู้ว่าคุณอายุมากกว่าผมแค่ไหนเว้ยแต่คนที่อายุน้อยกว่าผมมีคนที่อยู่บนพัดดีกว่าคุณและเยอะเลยครับ คิดอย่างนี้แสดงว่าคุณคิดตื้นมากตื้นมากและมีคนแบบสนับสนุนด้วยนะคอมเมนต์แบบนี้คือปัญญาอ่อนมากคือดูคุณดูเถื่อนผมไม่มีปัญหาครับแต่เงียบ shut up รูดซิปปากดู spoil รูดซิปปากซะตามนั้นอย่ามาพูดอย่างนี้เพราะพูดอย่างนี้คือคุณโง่ ตามนั้นเราปฏิญาณตนเลยถ้าคุณมาพูดอย่างนี้คือคุณโง่มากแต่คุณอาจจะอ้างว่าแบบมีความจนแบบอ้างดูความจนแล้วก็มาดูถูกผมมีคอมเมนต์อย่างนี้เกิดขึ้นนะในช่องผมแต่โดนแบนไปทิ้งไปแล้วมีคอมเมนต์ว่าดูถูกผมเก็บตังค์ได้แค่นี้เองคือขอโทษครับผมคุณเอาอย่างนี้มาผมพูดเลยนะว่าคุณจัดการเวลาไม่เป็น ทำไมผมจัดการเวลาได้คือผมก็ถามคุณอาจจะด่าว่าแบบก็พวกมึงด่ากันพวกมึงว่างไงใช่ไหมว่างกูไม่ว่างเท่าพวกมึงนี่คือแบบดู spoil ดูเถื่อนกูไม่ว่างเท่าพวกมึงนี่อะไรต่างกูไม่มีเงินเท่าพวกมึงนี่ขอโทษครับมันผิดที่ตัวคุณเองคุณไม่จัดการเวลาให้ดีคุณไม่จัดการเงินของคุณให้ดี ถ้าคุณจัดการเงินให้ดีเขาคุณจัดการดูเวลาให้ดีคุณสามารถดูแท้ได้คุณสามารถดูอนิเมะเต็มตอนได้โดยไม่จำเป็นต้องดู spoil หรือดูเถื่อน เอ้าแล้วถามว่าพี่ทำได้ป่ะผมทำได้ผมมีงานทำผมเหนื่อยมากแต่ผมสามารถแบ่งเวลาในการทำคลิปในการดูอนิเมะและการดูเว็บแท้มีตังเก็บในการดูเว็บแท้ ทำไมผมทำได้ทำไมผมทำได้ แล้วทำไมคุณทำไม่ได้ ผมมีเวลาน้อยกว่าพวกคุณเยอะบางคนเยอะนะ ทำไมผมทำไม่ได้ผมมีเวลาต้องทำคลิปผมเวลาต้องทำงานผมเวลาต้องดูแบบแก้ไขน้องแบบดูแลน้องดูกับครอบครัวดูอะไรต่างผมมีเวลาทำไมคุณสามารถมีเวลาได้ทำไมสามารถผมดูเวลาเต็มได้ทำไมสามารถผมเก็บเงินสามารถดูเว็บแท้ได้ ทำไมผมทำได้ทำไมคุณพวกคุณทำไม่ได้ แล้วคุณก็ใช้ข้ออ้างนี้มาตลอดคืออะไรกัน เนี่ยคุณแบบการดูเถื่อนมันแบบสนับสนุนการดูอนิเมะรูปแบบหนึ่งขอโทษครับการดูเถื่อนของคุณไม่มีการสนับสนุนครับเพราะคุณสนับสนุนอะไรคุณสนับสนุนเว็บเถื่อน เว็บเถื่อนได้เงินเดือนละกี่แสนเดือนกี่ล้านคุณรู้ตัวกันบ้างครับ เขาไม่ได้แชร์รายได้คุณแต่ผมรู้นะเพราะเว็บมันมีการตลาดอย่างงี้เว็บมันมีโฆษณาแบบโฆษณาเว็บอะโฆษณาเว็บการพนันอะคุณเข้าใจกันใช่ไหม แต่แบบ คุณจะอ้างว่าเป็นการสนับสนุนรูปแบบหนึ่งคือมันไม่ใช่เรื่องเข้าใจป่ะคุณสนับสนุนอีกแบบหนึ่งรูปแบบหนึ่งคืออะไรเขาเอาเงินมาให้เว็บเถื่อน เว็บเถื่อนได้เงินเป็นแสนเป็นล้าน จีเนียสไหมล่ะ เขาไม่มีตังสมัครนี่คือข้ออ้างเว้ยคือนี่ผมพูดอยู่แล้วเว้ย ซึ่งแบบเขาก็เลยต้องดูเถื่อนซึ่งเถื่อนก็มาจากการดูอนิเมะที่ถูกลิขสิทธิ์อยู่แล้ว ก็แต่กับวันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นนะแต่ผมจะพูดอะไรให้ฟังนะครับ สมมตินะ สมมติคุณเนี่ยที่โพสต์อะ ผม ซื้อสินค้าของคุณ500 บาทสมมติคุณเป็นไอดอล แล้วผมซื้อสินค้าไอดอลคืนประมาณ1,000แล้วอยู่ดีอะซื้อ1,000ผมอุดหนุนลิขสิทธิ์เลยแล้วสมมติอยู่ดีอะผมอะก๊อปปี้ไอสินค้าแบบนั้นอะก๊อปปี้แบบสวยงามเลยนะแล้วแจกฟรีให้คนอื่นนะ แล้วรายได้แบบแจกฟรีขายให้คนอื่นต่อรายได้เข้าตังค์และรายได้เข้าใครครับเข้าผมครับ ถูกต้องครับ เข้าผมครับไม่ได้เข้าคุณครับไม่ได้เข้าวงการไอดอลคุณครับเข้าผม เพราะผมขายต่อเพราะผมขายปริ้นมาขายมันของแท้แล้วเงินเข้าผม สุดยอดไหมแต่ต้องพูดว่ากฎหมายของไอ้บริษัทอนิเมะในไทยมันยังอ่อนอยู่มันเลยไม่ขนาดเท่าไหร่ นะครับผมแต่ว่าแบบ ก็ต้องดูจากถูกลิขสิทธิ์เปล่าคือ เข้าใจเว็บเถื่อนบางคนดูจากลิขสิทธิ์แล้วก็ดูแต่คุณไม่ได้ดูคุณดูเว็บเถื่อน การสนับสนุนเข้ากับแบบการสนับสนุนแบบการที่มึงไปดูเถื่อนก็ต้องสนับสนุนคนที่ดูแท้มาก่อน ตรรกะอย่างนี้พังมากนะครับคือเป็นตรรกะที่ควายมากน่าจะโดนเคาะหัวสักทีหนึ่งอะคือแบบว่า ดีนะผมไม่เจอคนในช่องผมอะอย่างนี้นะแต่แบบ ดีกว่าพวกไม่ดูสนับสนุนได้เลย คือพวกไม่ดูนี่เขาไม่มีเวลาเขาจะได้ไม่สนับสนุนเลย ผมเข้าใจได้เว้ย แต่คนที่ดูแล้วไปดูเถื่อนเนี่ย มึงนี่แย่กว่าคนที่เขาไม่ดูนะ คือเขาไม่ดูเขาไม่มีเวลาจริงๆเว้ยเขาไม่ดูเขาเก็บเงินดู ราคาบางทีมีบางที่ดูฟรีด้วย คุณยังบอกว่าดูเถื่อนอีกอ่ะ ก็ตอนนั้นผมพูดเลยว่า2024มีกระดูกเสียเข้าถึงง่าย มีฟรี แต่คุณยังดูเถื่อนอีก แสดงว่าคุณโง่ เราพูดกันแค่นั้นเลยครับง่ายๆ คุณโง่ของโง่ และโง่ซ้ำแต่ถ้าคุณดูเถื่อน ผมไม่มีปัญหาผมพูดซ้ำแต่เงียบปาก แค่นั้นเลยจบ โอเค มาไม่ถึง15 นาทีผมไม่พูดอะไรเยอะ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมพูดประมาณ110 ครั้งแล้วว่าร้อยกว่าครั้งแล้วว่า ถ้าตรรกะอย่างเงี้ยมันไม่ควรใช้ในปี2024เว้ย เพราะตรรกะอย่างงี้ปั๊บเท่ากับคุณโง่ครับ ตามนั้นแหละ ยุคนี้ของลิขสิทธิ์เข้าถึงง่ายแล้ว มีดูฟรี มีไทยแลนด์ อันนี้วันเอเชีย อันนี้วันไทยแลนด์ อิสอนิเมะ ป๊อปบางอันก็ดูฟรี ไอชีบางอันก็ดูฟรี บิบิลี่บางอันก็ดูฟรี ตามนั้น มีที่ดูฟรีเยอะของลิขสิทธิ์ ก็ยังดูเถื่อนอีกก็โง่ครับ แค่นั้นโง่แบบโง่จริงๆ คุณต้องไปเสียเวลากดโฆษณาอ่ะ เสียเวลากดโฆษณา เสียเวลานั่งกดข้ามโหลดเว็บอะไรต่างทั้งที่ว่าในเว็บ YouTube เปิดมาปุ๊บโหลดปั๊บจบ ใน Netflix ก็เหมือนกัน เปิดมาปุ๊บดูต่อไปได้เลย โหลดปั๊บเร็วเสร็จจบ เว็บคุณภาพอย่างนี้คุณไม่ใช้กัน ก็เข้าใจอยู่คนไทยยังคนใจยังไม่เข้าใจหลักการสติหลักการอนิเมะแบบของถูกลิขสิทธิ์นี่หว่า ยังไม่เข้าใจหลักการถูกลิขสิทธิ์ก็จะมีพวกบงอย่างนี้เกิดขึ้นตลอดนะครับ ตามนั้นแหละโอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ EP นี้นะก็ไม่มีอะไรมากครับไม่เกิน15 นาทีครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามกันถ้าชอบลืมกดไลค์กดติดตามครับผมแล้วก็สนับสนุนผมได้ ก็ถ้าคุณมีกำลังทรัพย์พอก็สนับสนุนกันด้วยนะครับผมใต้ล่างนะครับโซเชียลมีเดียครับผมขอบคุณมากกับรับฟังความคิดเห็นกับผมนะครับผมก็พิจารณาแล้วแต่ว่าความคิดบุคคลนะแต่ว่า ผมไม่อยากเห็นความคิดนี้ในปี2024แล้วครับเพราะว่ามันดูโง่ครับตามนั้นขอบคุณมากครับวันนี้ครับ